ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง นะครับ เดือนเมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เมื่อเวลา ประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็จะมีการประกาศตัวเลขของเงินเฟ้อนะครับ ของสหรัฐอเมริกานะครับ ตอนนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ้าว มาแล้วครับ พุ่งขึ้นนะครับ ก็ตัวเลขน่าจะออกมาค่อนข้างที่จะลดลงนะครับ ตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ ทำให้ราคาพุ่งขึ้นไปอยู่ที่ สองพันยี่สิบ นะครับ ต้องขออภัยนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ตอนนี้ก็ติดตามสถานการณ์นะครับ ตัวเลขของการประกาศของสหรัฐนะครับ ก็ตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ ก็เป็นไปตามที่ผมได้ทำการวิเคราะห์ไว้นะครับ ก็สำหรับใครที่ยังมาดูคลิปนี้เป็นคลิปใหม่หรือคลิปแรกนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ในทางช่อง YouTube ของผมได้เลยนะครับ ก็ผมได้เปิดออเดอร์ไปสามไม้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าออเดอร์ที่มีอยู่นี้ก็ที่ราคา สองศูนย์ศูนย์แปด นะครับตัวเลขก็ยังตอนนี้ทองก็ยังไหลขึ้นอยู่นะครับ ตอนนี้ สิบเก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นได้ทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะครับก็ย้ำอีกครั้งนะครับ รายการนี้ไม่มีการชี้ชวนหรือชักชวนให้มาลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามช่องมาโดยตลอดนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมอย่างนี้นะครับ ผมก็ดีใจนะครับ ซาบซึ้งนะครับ ก็สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ หรือว่าวันปีใหม่ไทยด้วยนะครับผม ตอนนี้ราคาทองคำอยู่ที่ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ยังคงไหลไปต่ออยู่นะครับ ต้องขออภัยนะครับ วันนี้มาจัดอัด อัดคลิปนะครับ นอกสถานที่นะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับ ทองยังขึ้นต่อนะครับ อันนี้ผมยังไม่เห็นตัวเลขนะครับ แต่คาดการณ์ว่าตัวเลขเงินเฟ้อน่าจะลดลงนะครับ แต่ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวออเดอร์ออเดอร์ที่ผมถืออยู่นะครับ สามไม้นะครับ โดยรวมนะครับ ตามเฟรม เอช โฟร์ นะครับ ก็เห็นได้ว่ามีแท่งเขียวนะครับ ยาวนะครับ เป็นกิโลได้มั้งครับ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปวิดีโอดีๆอีกต่อไปด้วยนะครับ มาเจอกันใหม่นะครับ โอกาสหน้านะครับ คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ